แต่ไอ้ทีร้ายเนี่ย
เฮ้ย <laughs> ทีมรัก เฮ้ย ตายในจริงจังแล้วเวอร์แบบว่า commander แล้วอะไรพันนั้นแล้วเวอร์
ไม่ใช่ ต้องตรงนี้ต้องตรงนี้
อุ้ย ไอ้เหี้ยหมด commander ว่ะตอนนี้ จริงจังแล้ว
โหมดไอโรบอทล้างโลกไอ้เหี้ยโหมด
เฮ้ย โหมด Skynet โหมดแบบ <laughs> โหมดแบบ
กูคอนเนคติ้ง
อุ้ยโหมดจริงจังแล้วไอ้เหี้ย <laughs> เกมจริงจังมาเกม
ลองจริงจังสักเกม
ไอเอาเหรอ เหี้ย
ลองซุ่มๆไงซุ่มๆเสือซุ่มสักเกม
แบบว่าไม่สู้ใครเลยเป็นไอ้ขี้ขลาดอย่างงี้ปะถ้าสู้แบบสู้ถ้าจำเป็นอะไรอย่างงี้ปะ
เออสู้ตอนที่แม่งยิงเรา
แต่กู ว่าเริ่มจำเป็นแล้วแหละมีคนมาจอดใกล้เรามากเลยอ่ะเอาเห็นแล้ว ยังไง โอ้มันเห็นแล้วแหละ ยืนยันเป้าหมายไอ้ชินมันกำลังโดนยิง
หมอมานี่หมอ
เฮ้ย เฮ้ยชินมาแล้วเพื่อน
จะ
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ยเป็นทางเลือกที่ <laughs> เฮ้ยพระเจ้าอยากให้เราสู้เว้ย
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
พระเจ้าอยากให้เราสู้
เสียทิศทาง
มันจะไปถึงไหนวะ
เอา ว่าทางเหี้ย
น้ำมันมึงเหลือเท่าไหร่เนี่ย
เออ ที่หัก
ครึ่งถัง
โย
มึงยังไม่ทันไปไหนมึงครึ่งถังแล้วเว้ย
่ บ้านะ
แรกเลยเฮีย เฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย มึงจริงจังไม่ใช่ไอ้เหี้ย มาหาพ่อ
กูเห็นแล้วกูอดใจนะ
พ่อตายเหี้ย อุตส่าห์พูดอย่างดีเกมที่จริงจังแม่งปาไฟใส่กูข้าวขวดไอ้เหี้ย
เฮ้ยทีร้าย แรปเตอร์มา
มันจะขี่เข้ามา อืม อืม อืม
โอ้โอ้มีคนเหรอ
อืมเฮ้ยชิน จริงหัวเฮ้ยลูกของไอ้สติ๊กชินต้องชนะมาให้ได้ ลูกไอ้สติ๊ก
เฮ้ยเชี่ยทีมาอันนึง
ไปแล้วมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
มึงขวางทางกูแรปเตอร์เหี้ยนี่
มันหนีไปแล้วอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว ชินมันลูกซองเอสติ๊ก
เฮ้ยอยู่แถวนี้แหละ
มันยิงพึ่งอยู่มึงไอ้เหี้ย มึงไอ้เหี้ย
ไป
อยู่
ไปก็
เฮ้ยแกอยู่ข้างบนมั้งวะ แกเป็นไอ้ The Rock ไอ้ชินแกเป็น The Rock
เหรอมึงโดนไฟมันอะไรกันตัวเอง
เย่และ เฮ้ยเฮ้ย The Rock จริงจังโหมดไอ้น้อง จริงจังโหมดไอ้น้อง จริงจังโหมดอุ้ยไอ้น้อง
โอ้
อ่ะแล้วไหน exotic
ไอโซติกไม่แต่เมื่อกี้มันเหลือไอโซติกเลยนะ
เออ
เป็นสีดำ
เฮ้ย แย่แล้วชิน
ทั้งหมด
แย่แล้วชินแย่แล้วชินกูได้เสียงกระโดดกูได้เสียงกระโดดไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว รักษาตัวเองไอ้สัตว์กล่องพยาบาลกล่องอะไรเยอะแยะ
ดีแล้ว ดีเลย แต่ไอ้ทีร้ายเนี่ย
เฮ้ย <laughs> ทีมรัก ทีไรน้อง 3D
เดี๋ยวเสียงมันคนเลื่อนนะนั่นวะ อีกรอบเพื่อน <laughs> recover
3D
โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์จัดทีนึงแม่งหมดรอเลย เดี๋ยวมันใกล้ตัวจัดเลยวะ
มันมีฮุกนี่ด้วยเฮ้ยคนจิน ไอ้จินกูยิงไม่แม่นเลยเพื่อน อุ้ย มงกุฎเป็นของกู
กูอีกแล้ว กูอีกแล้ว
นี่ก่อน อุ้ย
บูมแรง
เราไม่เคยรู้ตรงนี้มีบูมแรง
บูมแรง
ไอ้ยี่นี่ลวงสองรอบติดเลยไอ้สามดิ ช่วยหุ่นยนต์ก่อนเมกาไมกู
ไม่จริง อันนี้ปล่อยแล้วไอ้เหี้ยจริงจังหมดกูไปหมดแล้วไอ้สัส
เกาะกลุ่มเลยพวกกูอะ
อยู่ข้างบนอยู่ปะอยู่ข้างบนปะ
โอ้ยข้างหลัง ข้างหลังโอ้โหเหี้ย
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อยู่กูนี่อยู่กู เอ้ยมันจะโดน จินข้างหลังมึงเพื่อน ไม่ทันดีเลย
ไอ้เหี้ยตานี้ไม่ก็เละเทะเลย
เอ้ยจริงจังเพื่อน ต้องขึงก่อน
ไอ้เหี้ยจะเปิดวิหารได้
โอ้ยเจอรานิโม
ไอ้เหี้ย
โอ้ Come back
เฮ้ย ตรงนี้มัน
เอา จินกูเป็น target กูกำลังเป็น target เฮ้ยมันไปได้เหรอวะ
มึงไปไหน อ้าวมันเกินนี่หว่าเพื่อน มึงไปไหนกูไปด้วย
เฮ้ยจินมีคนเพิ่งตายตรงนี้แสดงว่ามีศึกตรงนี้
อันนี้ ทางนี้ไปตรงนี้ด้วยกันเอาไว้สไลด์ลงไป
เฮ้ยจินกูตายแล้ว target ตาย
เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว
ไปหาเขาเลยมาผมไม่ยิงแล้วบลี่ target ตาย ไอ้เหี้ยคนนั้น เฮ้ยชนปุ๊บระเบิดเลยอะ ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวกูสร้างให้มา ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวกูสร้างให้มา แล้วมึงก็วิ่งชนอีกรอบไงเหี้ย กูว่าอะไร เฮ้ยยินของดีแล้วเข้ารีบปล้นเร็ว ชิ้นนี้ของกูชิ้นนี้ของกู
กินนี่ก่อนเลย
ไม่ให้ใครทั้งนั้น คำนี้ของกูคนเดียว
กู อย่างโลกปืนไปไหนหมด
เฮ้ยจินระเบิดข้างหลังเพื่อนหยิบเร็ว
เก็บ
กูได้จะหักหลังพวกมึงแล้วอ่ะเพื่อนตายคนนึงแล้วจิน
ตั้งแม่ง ดูชาวนักกิจมาต่อเลย
มันคือแผนนะเพื่อน
เพื่อนเราขอโทษเราต้องเข้าวงก่อน
<laughs> อุ้ยแย่แล้วเพื่อนกูโกไปหนึ่งคนในน้อง
ทำไงดีวะเพื่อนเราออกมาเลยดีไหม
ทำไรอ่ะ
เพื่อนเราขอโทษ
อ่ะ
เพื่อนขอโทษ
เฮ้ย อาแขนรับเลยเฮียกอดกันยิด
กูจะตายกูจะตาย
กอดกันเพื่อน กอดกันกอดกันกอดกัน
กอดกอดกอด
กอด <laughs>